นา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 คนคนคน โลกนี้เรื่องราวเรียงราย
วันนี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆค่ะที่เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่แอ๊ดนะคะที่บ้านถนนกรุงเทพกรีฑาค่ะมีเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองที่พี่แอ๊ดได้พักอยู่ที่บ้านในวันนี้นะคะที่นี่เป็นโลกส่วนตัวใบเล็กๆของพี่แอ๊ดนะคะที่จะได้มีความสุขแล้วก็มีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานเขียนเพลงงานแต่งเพลงงานในห้องบันทึกเสียงแล้วก็งานเขียนหนังสือโดยที่ไม่มีเพื่อนฝูงมาห้อมล้อมไม่มีใครมารบกวนค่ะ
แม้เศษเหล็กที่ทิ้งขว้าง มีบางอย่างให้สร้างสรรค์ หากชีวิตของเรายังกล้าฝัน ฝันโบยบินยังถิ่นไกล ด้วยพลังเชื่อมั่นศรัทธา ภูมิปัญญาของเราคนไทย ย่อมนำพาเกียรติกองขจรไกล ความเป็นไทยไร้พรมแดนคาราบาวแดงคาราบาวแดงขอยืนหยัดเชิญชู
พี่แอ๊ดเขียนด้วยดินสอด้วยลายมือตัวเองทั้งหมดเลย ทำไมไม่ชอบใช้เครื่องพิมพ์ดีดหรือคอมพิวเตอร์ล่ะคะ
มีฮะคอมพิวเตอร์ก็มีแต่ว่ามันเวลาจะคิดจะเขียนอะไรมันยุ่งยากต้องไปนั่งเปิดแล้วต้องไปนั่งอยู่ตรงหน้าเราเห็นหน้ามันตรงนี้เราเดินไปตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ได้
วันนี้เขียนเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับการจัดระเบียบไก่ชนเนี่ย
ทุกครั้งที่พี่แอ๊ดเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะถ้าเป็นพื้นที่ที่มีซุ้มไก่ที่มีชื่อเสียงพี่แอ๊ดก็จะไม่พลาดที่จะเดินทางไปดูไก่ชนหรือว่าปล้ำไก่ค่ะเพื่อหาไก่ที่มีฝีไม้ลายมือมีชั้นเชิงในการต่อสู้เยี่ยมถ้าถูกใจก็ซื้อกลับบ้านที่กรุงเทพเลยนะคะถ้าเห็นภาพข้างหลังนี้ก็ยืนยันได้ค่ะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยไก่ชนคือลมหายใจเข้าออกของพี่แอ๊ดเลย
อุ้มไก่เอามาตีกันเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับชุมชน จะยากดีหรือมีจน เรารักไก่ชนกีฬาชนไก่
อืม
เพราะตอนนี้ พี่ก็อะไรอะ รับปากเขาว่าเป็นนายกสมาคม
อืมค่ะ
ให้กับให้กับ องค์กร ที่กำลังก่อตั้งขึ้นมา ซึ่งจะเป็นองค์กรเกี่ยวกับ ไก่ชน เพราะต่อไปในใครจะมา มารังแกเราชาวไก่ชนเราต้องผ่านมันต้องมี
อืม
มีมีพวกเราลุกขึ้นสู้ช่วงนี้นั่งนั่งไปก่อนเพราะมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วก็
อืม
ถ่ายให้คนอื่นได้เป็นแผนเป็นเป็น เป็นของประชาชนเป็นสังเป็นสมาคมของประชาชน
อืม พี่แอ๊ดสามารถ
สนใจไหมพิทักษ์สนใจมาเป็น เอ่อมาเลี้ยงมาเป็นผู้จัดการ
<laughs>
แล้วเบื่อ คนค้นคนแล้วมาเป็น
ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ เคยตั้งคำถามเคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไหร่ ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน
รถยนต์ส่วนตัวของพี่แอ๊ดค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่แค่พาหนะที่ใช้ในการเดินทางตระเวนเล่นคอนเสิร์ตทั่วประเทศเท่านั้นนะคะ รถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของพี่แอ๊ดเลยค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรถ แล้วพี่แอ๊ดเองถ้าใช้เวลาอยู่ในรถรวมกันแล้วทั้งปี เรียกได้ว่ามากกว่าเวลาที่อยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
เป็นเหมือนเงาตามกันเผชิญคืนวันข้างใน ได้เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ
ครับครับพี่ สายได้
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า
เกิดเป็นคนใจโดนยิงดาบถูกแช่งสาปกดที่ คน ท่องไว้อย่างดีแล้วนะครับขอแค่ไม่กี่คำนะพระพุทธเจ้าค่ะ พอทูลกระหม่อมบอกทูลเมือง ขอรับกับผม
ไอ้ที่ท่องไว้ทั้งวันไม่ได้ใช้นะครับ
ที่ที่ท่องมาลืมหมดเลย
เหมือนบ้านเลยอะพี่
เนี่ยบ้
ถ้าเผื่อแบ่งเวลาในวันหนึ่งนี่ก็อยู่บนรถวันละหลายชั่วโมง
ก็ ทำไงได้เพราะว่าเราต้องไปไง
อืม พี่แอ๊ดปกติอยู่บนรถส่วนใหญ่ทำอะไรคะ
นอนพักผ่อน เล่นกีตาร์อ่านหนังสือ
อืม ค่ะ
คิดคิดพล็อตเพลง
อืม
คิดพล็อตอะไรไปเรื่อยมีไม่ดูวิดีโอดูอะไรที่อัดมาเรื่องไก่อะ ถ่ายไก่ที่
ที่ถ่ายไก่ไว้ก็มาดูบนรถ ดูหนังฟังเพลง เช็คงานที่ทำด้วย
โอท็อป
ตอนนี้บ้านพี่แอ๊ด เอ้ยไม่ใช่ค่ะ รถพี่แอ๊ดค่ะ เปลี่ยนเป็นห้องนอนไปแล้ว
ว่าปั้นดินให้เป็นดาวแต่ฉันว่าปั้นลาวให้เป็นตำนาน มึงลองแรปเที่ยวเนี้ยอายมึงแน่ อ่าโอเคพอ
โอเค เวลาพี่ไปตามงานพี่ไม่ค่อยทานอะไรเลยอะ
พี่ไม่กินไม่กินของคนอื่น ไม่ใช่ว่าไม่อยากกิน เพราะพี่ไม่กินเพราะพี่กินของพี่แล้วที่บ้านพี่จะกินของพี่วันนี้พี่กินข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วก็ใบกระโดนจิ้มน้ำพริกน้ำพริกไอ้กระโยงอ่ะ หงุดหงิดเวลาไปนั่งแล้วคนสั่งอาหารมาเลี้ยงเราแล้วแบบโอ้โหเต็มโต๊ะนี่นะ คนห้าคนมีกฎมีกับข้าวสิบอย่างเนี่ยในชีวิตไม่เคย กินเนี่ย พักมากินดีกว่า
ครับพี่
ถ่ายเรื่อยเลย กินก่อนดีกว่า
หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกที่เห็นอยากเห็นจะยอมดิ้นรน คนคนคน